ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง และนี่ก็คือรีวิวตัวอย่างหนัง Suicide Squad ทีมพลีชีพมหาวายร้าย
Let's play.
Come on, got something better to do?
ได้มีการปล่อยตัวอย่างใหม่ของ Suicide Squad ออกมาแล้วนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาดูกันว่าในตัวอย่างนี้มันมีรายละเอียดอะไรบ้าง ตัวอย่างใหม่ก็เริ่มต้นที่ White House นะคะ มีการประชุมกัน มีคนพูดถึงว่าถ้าซูเปอร์แมนมาบุก White House แล้วเนี่ย มาลักพาตัวประธานาธิบดีไปจะทำยังไง เขาต้องการจะหาคนที่มาปราบซูเปอร์แมนให้ได้นะคะ อแมนดา วอลเลอร์เขาก็เลยอยากจะหาทีมตัวร้ายขึ้นมา แต่จริงๆจะว่าไปแล้วเนี่ย คนใน Suicide Squad จะมีใครที่หยุดซูเปอร์แมนได้นะ แต่เขาก็มีการความคิดที่จะตั้งทีมกันมานะคะ จุดนี้นะคะที่คิดว่าน่าสนใจเพราะว่ามันเป็นการโยงจักรวาลของหนัง ดี ซี นะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าไทม์ไลน์เนี่ยของหนังเรื่องนี้จะอยู่ตรงไหนนะคะ จะเกิดก่อนหรือว่าหลัง Batman v Superman และฉากที่เราเห็นแบทแมนนะคะ จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหนังหรือว่าเป็น flashback ย้อนไป อันนี้เราก็ต้องคอยดูไปเรื่อยๆนะว่ามันจะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ต่อมานะคะเราก็ได้เห็นว่าตัวร้ายต่างๆเนี่ยถูกฝังนะคะ คิดว่าตรงนี้น่าจะเป็น nano bomb นะ ใส่ไปในพวกทีม Suicide Squad ทั้งหลายนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้คนในทีมนะคะออกนอกลู่นอกทางคิดว่าหลังจากทีมนะคะถูกใส่ nano bomb แล้วเนี่ยเขาก็ถึงได้รับอาวุธนะคะ ตามตัวอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือตัว Deadshot เองเนี่ยก็ได้ปืนนะคะ ส่วน Killer Croc ก็ได้เสื้อหนัง ส่วน Harley Quinn ก็คือ Harley Quinn นะคะ อันนี้รู้สึกว่าหลายคนอาจจะรอดูกันบ่อยมากนะ ส่วนนี้เป็นพิเศษก็เซ็กซี่มากๆนะ ต่อมานะคะเราก็ได้เห็น Rick Flag ซึ่งเราเห็นได้ชัดเลยว่าเขาเนี่ยเป็นหัวหน้านะ เขาสั่งทุกคนเลยว่าถ้าไม่ฟังคำสั่งฉันคุณตาย ถ้าพยายามจะหนีคุณก็ตายเหมือนกัน แล้วก็อย่าทำตัวเป็นปัญหาน่ารำคาญนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย Harley Quinn ก็น่ารักมากๆเลยยกมือนะ แล้วบอกว่าฉันค่อนข้างจะเป็นคนน่ารำคาญนะ แล้ว Rick Flag ก็บอกว่างั้นแกก็ตายนะ อันนี้ค่อนข้างจะชอบจากตัวอย่างก่อนๆนะคะ ที่เคยบอกว่าไม่แน่ใจว่า Harley Quinn เนี่ยจะล้นเกินไปไหมนะ แต่ว่าตัวอย่างนี้นะ คิดว่ากำลังดีนะคะ ชอบเลย และต่อมานะคะ เราก็ได้เห็นทักษะของแต่ละคนนะในการไปปฏิบัติภารกิจร่วมกัน Deadshot ก็ยิงนะคะ แล้วก็มีใจคอร์นี่ไม่รู้ว่าเขาถือยูนิคอร์นทำไมนะ แล้วส่วน Harley Quinn นะคะ ก็มีเห็นทักษะยิมนาสติกนิดนึงด้วยนะ ไม่รู้ว่าเขาจะเล่น backstory ไปแง่ไหนนะคะ และต่อมานะคะ เราก็ได้เห็นโจ๊กเกอร์นะ โจ๊กเกอร์ที่ออกมาแต่ละตัวอย่างนะก็ชอบมากขึ้นมากขึ้นนะคะ รู้สึกว่าโจ๊กเกอร์นี้นะคะ ก็แตกต่างจากที่เราเคยเห็นมานะ แค่เสียงหัวเราะมาเนี่ยก็รู้สึกว่าโรคจิตมากๆเลย อันนี้ต้องคอยดูนะคะว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยจะเป็นตัวร้ายหลักหรือเปล่า แล้วโจ๊กเกอร์เขามีแผนอะไรนะคะ ในตัวอย่างเราก็เห็นว่าเขาคุยกับใครสักคนหนึ่งนะ พยายามเล็งแล้วนะคะ แต่ดูไม่ออกว่าเป็นใครนะคะ ใครพอเดาได้ยังไงคอมเมนต์ก็ได้ด้านล่างนะ แล้วพูดถึงโจ๊กเกอร์ไปแล้วนะคะ ก็ต้องมาพูดถึงคู่ปรับเขาบ้างก็คือแบทแมนนั่นเอง อันนี้เราก็จะได้เห็นเบน แอฟเฟล็กนะคะ กลับมาเล่นเป็นแบทแมนอีกครั้งหลังจากที่ได้เห็นเขาในแบทแมน วี ซูเปอร์แมนไปแล้วนะ ในตัวอย่างนะคะ เราเห็นว่าแบทแมนเนี่ยกระโดดลงน้ำไปนะคะ ไม่แน่ใจว่าช่วยฮาร์ลีควินหรือเปล่านะ เพราะว่าเราเห็นภาพนะคะ แบทแมนเนี่ยอุ้มฮาร์ลีควินออกมายังไง ต้องดูกันว่าตัวอย่างนะคะ มันหลอกเราหรือว่าตัวอย่างอาจจะสปอยเรามากเกินไป เหมือนกรณีก่อนๆนะ ต่อมานะคะ เราก็ได้เห็น Origin ของ Enchantress ในตัวอย่างนี้นะคะ เราไม่ค่อยได้เห็น Enchantress เนี่ยไปสมาคมอะไรกับใครในทีมเลยนะ อันนี้ก็ยังมีสิทธิ์อยู่นะว่าเขาอาจจะเป็นหนึ่งในตัวร้ายก็ได้ที่ทีม Suicide Squad เนี่ยจะไปตามจับเขา หรือไม่นะคะ เขาก็อาจจะตายก่อนก็ได้นะ เราถึงไม่ได้เห็นอะไรเขาเยอะเท่าไหร่จริงๆมีฉากในบาร์นะคะ ที่เราเห็นว่าสมาชิกของทีมเนี่ยไม่ครบ มีหลายคนค่อนข้างจะหายไปนะคะ อันนี้ต้องคาดเดากันว่ามีการแยกทีมไปทำงานกัน หรือว่าคนที่ไม่เห็นเนี่ยคือคนที่ตายนะ ต้องดูกันนะคะว่าหนังจบเนี่ยจะมีสมาชิกคนไหนนะคะ ที่ไม่รอดบ้าง แต่ส่วนตัวคิดว่าอาจจะเป็น Slipknot นะ เพราะว่าคนนี้เนี่ยดูไม่ค่อยมีบทบาทอะไร และยังดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะคะสรุปนะคะ โดยรวมๆเนี่ยค่อนข้างจะชอบตัวอย่างนี้นะ สิ่งที่ชอบนะคะ ก็คือเพลงประกอบนะคะ แล้วก็โจ๊กเกอร์ซึ่งดูจิตมากเลย แค่เสียงหัวเราะนะคะ ก็ฟังดูหลอนมากแล้ว แล้วที่ชอบอีกก็คือเราได้เห็น dynamic ของทีมนะคะ แต่ละคนว่าเขาคุยกันเป็นยังไง มีลักษณะเข้ากันได้เป็นยังไงบ้างนะ เท่าที่เห็นนะคะ ก็คิดว่าเคมีเนี่ยค่อนข้างจะเข้ากัน ได้เห็นอาวุธนะคะของ Deadshot นะ มีการใช้ Wrist Gun ด้วย พลังของ El Diablo นะคะ ก็เท่มากๆเลย แล้วถ้าพูดถึงเรื่องเท่นะคะ ส่วนตัวค่อนข้างจะชอบ Killer Croc มาก เพราะดูลักษณะแล้วนะคะ เอฟเฟกต์ถือว่าดูดีเหมือนกันนะ แล้วยิ่งตอนที่เขากระพริบตานะคะ มันดูเป็นสัตว์เลื้อยคลานชัดๆนะ คิดว่าเท่ดี และที่ชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือ Harley Quinn เพราะเธอเนี่ยก็ได้โชว์ค้อนนะคะ โชว์ค้อนนะคะ ไม่ใช่อย่างอื่น เขาก็ได้โชว์ค้อนด้วยนะ ซึ่งอันนี้นะคะ ก็ส่งตรงมาจาก Animated Series ของเขาเลยนะ ก็คือโดยรวมเนี่ยถือว่าชอบหมดจริงๆ แต่ว่ามันมีส่วนที่น่าเป็นห่วงอยู่บ้างนะคะ เพราะว่าจากตัวอย่างก่อนๆเนี่ยเราก็ได้เห็นว่ามันจะมี origin ของหลายๆคนนะ จริงๆกลัวอยู่เหมือนกัน กลัวว่าเขาจะไม่สามารถประติดประต่อเรื่องกันได้อย่างลื่นไหลนะคะ กลัวว่าจะเป็นเหมือนกับ Batman v Superman ที่ฉายในเดือนมีนาที่ผ่านมานะ อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะ แต่เท่าที่มองก็ยังคิดอยู่ในแง่บวกนะคะ เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ ดูแล้วนะคะ ก็สนใจในตัวหนังมากขึ้นนะเห็นใจคอร์ตนี่นะคะ บอกว่าที่เขามีการ reshoot มีการถ่ายทำใหม่เนี่ย ไม่ได้เพิ่มมุกตลกนะคะ เป็นการเพิ่มฉากแอคชั่น ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะ ว่าทางค่ายหนังเองเนี่ย ได้ฟังเสียงติชมมาจาก Batman v Superman แล้วเรื่องนี้เขาจะแก้ไขยังไงกันบ้างนะ แล้วทั้งหมดนี้นะคะก็คือรีวิวตัวอย่างหนัง Suicide Squad ทีมพลีชีพมหาวายร้าย คิดยังไงกับตัวอย่างนี้บ้างนะคะ ชอบฉากไหนมากที่สุดยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้ด้านล่างเลยนะคะ ยังไงดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆของช่อง ทางช่องของเราก็จะปล่อยคลิปใหม่ๆทุกวันพฤหัส ยังไงก็สามารถติดตามกันได้ที่ช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แล้วเจอกันค่ะ
What you gonna do? You wanna see something? Yo, yeah, I wanna see, see something? Yes, I wanna see something.
I was just trying to get you there. No hard feelings, right? We good.